ตอนนี้น้องนิกกี้จะพาเข้าสวน ไปดูซิว่าในสวนมีอะไรบ้าง ว่าเราจะเจออะไรบ้าง
มีลูกก็ชมมาด้วย
มีด้วยเหรอ มีรถไฟโทมัสด้วยเหรอ
ด้วย
อ้าวไหนเดินลงไปดูซิ เดินไปดูซิ เดี๋ยวน้องนิกกี้จะพาเดินเข้าไปในสวนนะคะ ว่าเราจะเจอตัวอะไรกันบ้าง น่ะเดี๋ยวเราเดินไปตามทางนี่นะน้องๆ ป่าเดินไปลูก
ก็ชมมา
โอ้โห
ลูกก็ชม
อุ้ยเราเจอกับอูฐนี่ เราเจออูฐเป็นอย่างแรกเลย <laughs> อูฐนี่ อูฐ เจ้าอูฐ เจ้าอูฐ อันนี้อูฐสีอะไร อูฐสีอะไร สีอะไรลูก อูฐสีอะไรครับ อูฐสีสีน้ำเงินกับสีแดง แล้วก็สีเหลือง ตัวนู้นสีเหลืองนู่น ตัวนู้นสีเหลือง ตัวนี้สีเหลือง อ่า นี่ตรงนี้มีอะไรน้องนิกกี้นี่ อ๋อ ตรงนี้มีที่ยกน้ำหนักนี่กับ กับอันนี้ คนถือปืนนี่ อืม อ่าอ่าน้องนิกกี้เดินไปทางโน้นว่ามีอะไรหนุนไม่เห็นเสือดาวน่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะ โอ้โห น้องนิกกี้จะขึ้นเสือดาวเหรอ ขึ้นได้เปล่า ขึ้นได้เปล่า เอาขาขึ้นมา เอาขาขึ้นมาตรงเนี้ย เอาขาขึ้นมา แม่ช่วยจับ อ่ะ อึ๊บ <laughs> นี่น้องๆ โอ้ ไหนบอกมือบ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบาย มาขี่เสือดาว ไปดูอย่างอื่นอีกไหมไปขี่อย่างอื่นอีกไหม อ่ะลงมาลงอ่ะเออเออลงเออเออเดี๋ยว เดินไปดูสิ อันนี้อะไรอ่ะนิกกี้ฮิปโปเหรอ อันนี้ฮิปโปใช่ป่ะ อันนี้อะไร อันนี้ม้าลาย ขี่ไหมขี่ม้าลายไหม ขี่ม้าลายป่ะ นี่อันนี้ฮิปโปสีชมพู
โอ้ยโอ้ย
แรดแรดแรด อันนี้ด็อกด็อกนี่ด็อกด็อก นั้นมันฉี่นี่เห็นไหม นี่ตัวนี้มันยกขาฉี่นี่ โอ้ ยึบอันนี้ตัวอะไรนะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ นี่ตัวอะไร ฮิปโป ฮิปโปอ้าปากเลย ฮิปโปอ้าปากเลย โอ้อันนั้นอันนั้นอะไรนี่น้องนิกกี้ดูอะไรเฮ้ยน้องนิกกี้มองอะไร อันนั้นคือ รถตุ๊กตุ๊กกับซูเปอร์แมนนี่ซูเปอร์แมนแล้วก็โจรขโมยเงิน โจรขโมยเงิน ปลาอุ้ยแม่เห็นปลาฉลามตัวใหญ่นะนิกกี้ ไหนเดินไปดูปลาฉลามตัวใหญ่สิ ไหนมาทางนี้มาทางนี้ ทางนี้มาทางนี้ โอ้แม่เห็นปลาฉลามตัวใหญ่เลยเนี่ย เออนี่น้องๆนี่ปลาฉลามไหนมาดูปลาฉลามสิ นี่ปลาฉลามตัวใหญ่ ให้น้องนิกกี้น้องนิกกี้เข้าปากฉลามไปเลย นิกกี้เข้าปากฉลามไปเลย กล้าเข้าเปล่า กล้าเข้าไหม <laughs> ไม่กล้าเข้าเหรอ นี่ นี่อันนี้อะไรอ่ะ ตุ๊กตากระถางต้นไม้เหรอใช่ป่ะ ใช่ตุ๊กตากระถางต้นไม้อะเปล่า ไหนเข้ามาดูอุ้ยมีกวางน้อยนี่ มีกวางน้อย นี่กวางน้อย อันนี้บ้านเห็ด อันนี้บ้านเห็ดนี่ นี่บ้านเห็ด อันนี้คือบ้านเห็ด ก๊อกก๊อกก๊อกนิกกี้ก๊อกก๊อกก๊อกที่มีใครอยู่เปล่า ก๊อกก๊อกก๊อกสิ มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า แม่ก๊อกก๊อกก๊อกดูสิ ก๊อกก๊อกก๊อกโอ้ไม่มีไม่มีใครอยู่เลย ไหนเดินไปดูตรงนั้นอีกสิ โอ้มีตุ๊กตากระถางต้นไม้เต็มเลยนะ โอ้จะขี่ ขี่กวางเหรอ ขี่กวางเหรอลูก <laughs> โอ้ยกวางมันจะตายนะกวางมันตัวเล็กอ่ะนิกกี้ตัวใหญ่ นี่เสือชีต้า ใช่ไหม ใช่เสือชีต้าไหม เสือชีต้าหรือเปล่าใช่ป่ะ <laughs> นี่นี่ดอกไม้นี่เขานั่งเขานั่งทำอะไรกันเนี่ย อันนี้เขานั่งทำอะไรกันอยู่เนี่ย เขานั่งเล่นดอกไม้กันเหรอ เออลูก เมื่อกี้ถามสินะนั่งทำอะไรกันครับเนี่ย โอ้อันนี้บ้านเขาเหรอเนี่ยบ้านเขาดอกไม้ใหญ่มากเลยดูสิ บ้านของคนนี้เหรอ ใช่บ้านเธอไหม นี่ใช่บ้านเธอเปล่า <laughs> ไม่ใช่เหรอใช่ป่ะ ไม่ใช่นี่อันนี้บ้านใครเนี่ยอู้บ้านหลังนี้ก็สวยนี่ต้นไม้สวยมาก นี่บ้านหลังนี้ก็สวย อืม เจ้ากวางน้อย ไปเดินเดินออกไปทางนู้นเลยครับ อืม
วายขา
กวาง โอ้กวางยกขา กวางยกขา นี่ โอ้ตรงนั้นมีมังกรด้วยไหนขึ้นไปดูมังกรกันสิ ขึ้นไปดูมังกรหน่อยสิตรงนั้นมีมังกรด้วยน่ะน่ะเห็นเปล่า อ่าเดี๋ยวน้องนิกกี้จะพาไปดูมังกรนะ เดินได้ไหม มาอึ๊บ เออมาข้ามมา อึ๊บ อึ๊บโอ้ยโย นี่อันนี้ไวโอลินเอ้ยอันนี้พิน พินดีดพินไหนน้องกี้ดีดพิน แม่ดีดพิน ตึ้ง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  นี่อันนี้คืออะไรไซอิ๋วเหรอ อันนี้คือไซอิ๋วเหรอ <laughs> เอาดีดพินเหรอไหนดีดพินใหม่ดิดีดพินใหม่ดิ ไหนน้องนิกกี้ดีดพินใหม่ดีดพินใหม่ เนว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  นี่มาดูมาดูมังกรกันดีกว่า ให้น้องนิกกี้ไปขี่มังกรไป ขี่มังกร กล้าเปล่า <laughs> มาเดินไปดูตรงนู้นซิบ้านบ้านเห็ดน่ะมีมีมดเดินอยู่ด้วยเนี่ย บ้านเห็ดโอ้ไหนน้องนิกกี้ไปต่อแถวสิต่อแถวกับมดสิ ไปต่อแถวกับมด เจ้ามดเจ้ามดจะเดินไปไหน เจ้ามดจะเดินไปไหนกันฮะเจ้ามดเขาจะเดินไปไหนกันน่ะ <laughs> อันนี้บ้านเห็ดของเขานะน้องๆนี่ บ้านเห็ดมีหลายอันมากเลยนี่ ไหนเดินมาดูสักนิดสิมีอีกหรือเปล่า นี่ตรงนี้ก็มีบ้านเห็ดอีกนี่ นี่ นี่ นี่ที่เคาะประตูที่มีคนอยู่ไหมก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกมีคนอยู่ไหม โอ้ตรงนู้นน่นเขาอยู่ตรงนู้นกันเต็มเลยน้องมดมดอ่ะ มดมดเขาอยู่ตรงนู้นเต็มเลย อืม โอ้ยืนกันเต็มเลยเนี่ย นี่ เขามานั่งเล่นในสวนกันนะ โอ้คนนี้เตะบอลนี่มดตัวนี้เตะบอล มดตัวนี้เตะบอล โอ้มดตัวนี้เป็นไรเนี่ยแสดงมายากลหรือเปล่าใส่ชุดแบบเนี้ย อันนี้มดผู้หญิงนี่มดผู้หญิง มดผู้หญิงแต่งตัวน่ารักมากเลยนี่อันนี้เขาอ่านหนังสือ นี่คนนี้อ่านหนังสืออ่านอะไรเนี่ย คนนี้เขาอ่านหนังสืออะไรเนี่ยนิกกี้ โอ้คนนั้นคนนั้นเขาทำอะไรอ่ะทำสวนเหรอถือถือคาดทำสวนเหรอ นี่คนนั้นนี่อันนี้แก่แล้วเนอะถือไม้เท้าแก่แล้ว ตัวนั้นแก่แล้ว <laughs> ตัวนั้นแก่แล้วถือไม้เท้าแล้ว ออกมาจากสวนเราก็มาเจอทุ่งทานตะวันนะนี่ ทุ่งทานตะวัน
NickyNan Channel.